โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิด Iconic Moment นะครับผม IDFC นะฮะ ฝากเปิดล่าเจอราร์ดนะฮะ ล่าสตีเฟนเจอราร์ดนะครับผม เปิดส่งท้ายกันไปนะฮะ เพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผมเหลืออีก 14 ชั่วโมงเท่านั้นสำหรับเจอราร์ดนะฮะ 1,700 eFootball Point ไม่ใช่ดิ myclub coins นะฮะ 1,700 myclub coins ต้องการเจอราร์ดเท่านั้นนะครับผม แต่ตอเรสกับโอเว่นเนี่ยมันค่อนข้างคู่กันนะ มันมาบ่อยมากนะครับผม แต่เจอราร์ดเนี่ยมาค่อนข้างอยู่ห่างไกลกันนะ เว้นระยะห่างตั้ง 3 คนเนี่ยนะครับผม ระหว่างตอเรสเจอราร์ดเนี่ยแม่ง 3 คนเลยนะ โอเค 1,700 นะครับผม ล่าเจอราร์ดนะฮะ ส่งท้ายก่อนหมดเวลาปลายครั้งแรกนะครับผม โอ้โห ทีเดียวแตกว่ะ ทีเดียวเท่านั้นว่ะ เจอราร์ด เจอราร์ด ยังไงสิ เท้าขวามีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันนะ สวย โอ้โห ทีเดียว ทีเดียวเท่านั้น โอ้โห ทีเดียวเท่า โอ้โห ของจริงนะครับผม โอ้โห ทีเดียวเท่านั้น บทมันจะมาก็มาง่ายมากเลยอะนะ ดอกเดียวเท่านั้น โอ้โห สตีเฟนเจอราร์ดว่ะ สตีเฟนเจอราร์ดว่ะ นะฮะ โอ้โห คิดชื่อคลิปไม่ออกเลยทีนี้นะครับผม นะฮะ โอ้โห เจอราร์ดนะครับผม เจอราร์ดนะ ทีเดียว โอ้โห ดวงมันจะได้ก็แบบโคตรจะง่ายนะครับผม พอมันจะไม่ได้เนี่ย เปิดให้ตายยังไงก็ไม่ได้จริงๆนะอันนี้คือเจ้าของไอดีเขาเปิดไปแล้วนะ ก็คือมีตอเรส มีโอเว่น คือได้มา โอ้โห ซ้ำรัวๆนะ มีซ้ำรัวๆ แต่เจอราร์ดเนี่ย โอเค เนี่ยคลิปนี้ไม่ยาว 2 นาทีพอ <laughs> โอเคครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย Let's go.